สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันจ้า มื้อนี้เราสิมาเปิดถุงเมซี่ช้อปปิ้งให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อว่ามันเป็นอีหยังนะจ๊ะ ของขวัญจากสามีนะคะที่ว่าวันเกิดของลูกนะจ๊ะเพิ่นก็เลยซื้อให้ มาเปิดถุงช้อปปิ้งเมซี่กันนะคะเป็นของขวัญจากสามีนะคะซื้อให้เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกแล้ว วันเกิดของลูกเป็นวันที่แม่เจ็บแกบอกอย่างเงี้ยแกก็เลยซื้อให้เนาะที่แรกรถไม่อยากได้หรอกแต่ว่าแกเห็นกระเป๋ารถอ่ะมันเปื่อยแกบอกว่าเห็นซื้อมาจากประเทศไทยแล้วใช้มานานแล้วตั้งแต่เจอกับแกเนาะรถก็ใช้โอ้ที่รถไป อ่าออสเตรเลียนะคะรถซื้อก่อนไปออสเตรเลียครึ่งปีนะ รถก็ไปออสเตรเลียปีสองพันสิบห้านะคะตัวนี้แล้วก็ใช้มานานแล้วแล้วแบบว่า แกเห็นแกก็เลยแบบว่ากระเป๋ามันเปื่อยแล้วเธอไอ เอาใหม่ไปเลยถ้าเธอชอบเห็นรถจับกระเป๋าอะเนาะว่าสีมันสวยถ้าเธอชอบก็เอาเลยแต่ฉันจ่ายให้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอุ้ยเธอจ่ายเยอะแล้วให้ลูกอย่างเงี้ยของขวัญลูกไหนจะเค้กลูก ไหนจะพาลูกไปกินข้าวนอกบ้านอย่างเงี้ยแกก็จ่ายเยอะเนาะแล้วก็ สงสารแกเนาะเพราะว่าแกทำงานคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งแกต้องจ่ายค่างวดรถคันใหญ่ให้รถอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไหนจะค่าบ้านไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าบินมันอยู่ที่แกหมดเลยอย่างเงี้ย รถก็เลยแบบว่าโอ๊ยไม่ไม่เอาดีกว่าเอาไว้ทีหลังแล้วรถจะให้ดูสภาพกระเป๋ารถก่อนนะคะสภาพกระเป๋ารถเป็นแบบนี้นะคะจับออกมาก็เปื่อยหลุดออกมาเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนนะอ่าของลินนะคะรถซื้อมาตัวนี้สองพันเจ็ดร้อยเนาะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม ถ้าแบบเนี้ยมันจะลูกออกมาเปื่อยเลยนะคะแกเห็นเนาะแกก็เลยอยากซื้อให้นะแกเห็นแบบนี้แหละค่ะแกก็เลยอยากซื้อให้พอเราลูบอย่างเงี้ยมันหลุดออกมาเลยนะทุกคนแต่มันก็ทนจริงๆนะถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักนะเห็นไหมทุกคนมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะลินนะคะอันนี้ลิน นะของแท้ ตัวนี้ไม่เป็นนะคะเป็นแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ข้างในข้างในก็ไม่เป็นนะ ถ้าเป็นก็เป็นไม่เยอะอย่างเงี้ยแกก็บอกให้รถเปลี่ยนนะเพราะว่ารถหิ้วกระเป๋าใบเก่าๆแล้วเป็นแบบนี้ไงแกก็เลยอยากให้รถซื้อ ใหม่ แกก็เลยจัดให้ค่ะแกจัดให้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระเป๋าในเมซี่อ่ะมันเป็นกระเป๋าของอะไร เปิดถุงเมซี่กันนะคะ กระเป๋านี่นะคะของ รถก็ได้แกะดูแล้วนะ เนี่ยค่ะ แกเห็นเนาะแล้วแกก็บอกว่าเธอชอบไหม สีมันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเออมันสีสวยมันน่ารักดี แกก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นเอาเลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็ได้กลับมาอีกเสียเวลาเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่แล้วอะไรแบบประมาณนี้มันเหลือแค่สองใบ แกก็เลยจัดให้นะคะใบนี้ นะ เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ใช่แบรนด์เนมอะไรมากมายนะคะ มันก็อยู่ที่ถ้ารวมภาษีรวมอะไรแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะคะ นะ มันก็ไม่ได้ราคา แพงอะไรมากมายสำหรับแกแกบอกว่าฉันจ่ายได้แต่สำหรับรถเนี่ยแพงนะแต่สำหรับแกแกบอกว่าฉันจ่ายให้ได้ เนี่ยค่ะ นะ เดี๋ยวโรสขอเอา สรรพากรออกจากกระเป๋าก่อนนะ เนี่ยค่ะด้านใน จะเป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะ ถ้ากระเป๋าอยู่ในอเมริกา จะ เป็นของแบรนด์เนมโดยทั้งหมดนะ ถ้าเขาเอามาขาย ถูกๆอย่างเงี้ยตามแบบพวก outlet อย่างเงี้ยมันเป็นของที่แบบว่าเกรด B นะคะไม่ใช่เกรด A ตัวนี้รถซื้อมาจาก เมซี่เนาะ ซื้อมาจาก The Mall เลยซื้อมาจากร้านเขาเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมีราคาหน่อย แต่ถ้าว่าไปซื้อที่ outlet นะมันก็อยู่ที่ประมาณใบยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยใบสามสิบอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นของเกรด B นะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ร้อยกว่าถ้ารวมภาษีแล้วนะ ก็เอาคูณสามสิบเอ็ดคูณสามสิบสองคูณสามสิบนะคะตามเรทค่าเงินของแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ราคาประมาณนั้นล่ะค่ะ โรสมองโคสนะแต่ว่า มันไม่มีสีที่โรสต้องการไงมันไม่มีสีแบบนี้ แล้วก็มันไม่มีสีเทาอย่างเงี้ย โรสก็เลยไม่อยากได้ มันมีแต่สีน้ำตาลพวกหลุยหลุยมันก็มีแต่สีน้ำตาลใช่ไหม แล้วอืมเป็นของอะไรนะ เป็นของ เอ็ม เค อย่างเงี้ย Michael Kors อย่างเงี้ยก็จะเป็น สีชมพู สีน้ำตาลส่วนมากจะไปโทนน้ำตาลกันมากกว่า แล้วก็สีแบบเจ็บๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สีแบบแบบที่เราต้องการแบบเรียบๆที่เราต้องการอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ใบนี้นะคะทุกคน ก็ถามว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันก็โอเคอยู่ มันก็ไม่ได้แบบ ไม่สวยนะ มันก็ อยู่ที่สไตล์คนชอบมากกว่าใช่ไหมว่าคุณชอบแบบไหน ชอบสไตล์ยังไงนะ เนี่ยค่ะ มันก็โอเคอยู่สำหรับหนึ่งระดับหนึ่งในตัวโรสนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นของฟรี ของขวัญที่สามีซื้อให้ในวันเกิดลูก แกบอกด้วยนะว่า ฉันซื้อของขวัญให้เธอนะ วันที่ลูกเกิดคือวันที่เธอเจ็บ แกก็บอกอย่างนี้เนาะ นึกถึงตอนที่แบบ เราคลอดออกมาแล้วแม่เราเจ็บอะไรแบบประมาณเนี้ย เออ แกก็ยังคิดนะ เออ ยังคิดแบบที่จะซื้อให้เมีย ยังคิดที่จะจ่ายให้เมียนะ อ่า เนี่ยค่ะ เพราะว่าโรสอะ อยากไปได้ เสื้อผ้าที่ เอช แอนด์ เอ็ม แต่ว่ามันไม่มีไง แกก็เลยบอกว่า อ่า งั้นฉันซื้อกระเป๋าให้เธอนะ เธอลืมไปเลยเสื้อผ้านะ เนี่ยค่ะ มันก็โอเคอยู่นะทุกคน อีกอย่างหนึ่งมันเป็นของฟรี เน้นของฟรี สามีเพ่ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วขวัญกระเป๋านะคะ วันนี้รถก็ได้ขวัญกระเป๋าเนาะ อ่า หรือจากช้อปปิ้งที่แกให้มานะคะ ขวัญกระเป๋า เหรียญสองดอลกองไว้ อันนี้คือขวัญกระเป๋านะคะ ปั๊บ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  แกให้มาวันนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่คือขวัญกระเป๋านะคะทุกคน เฮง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 เคาะหน้าผากล้าน ให้ได้เงินล้านเงินแสน <laughs> โชคเข้ามานะ โชคเข้ามาในกระเป๋า เฮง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 นะ โอ้ย ขวัญกระเป๋านะคะทุกคน ขวัญกระเป๋า สามีให้ ซื้อกระเป๋าให้ แล้วก็ให้เงินด้วยนะ แล้วก็เอามาใส่ในกระเป๋าเพื่อเป็นขวัญกระเป๋าตรงนี้เนาะ แล้วก็เก็บรูดซิปไว้ แล้วก็ เนี้ยค่ะ นะ สามีซื้อกระเป๋าให้หลายใบนะคะ แล้วก็เอาไปบริจาค กระเป๋าใบนี้หนักมากนะคะทุกคน ประมาณสองโลครึ่งถึงสามโลได้ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยมันเบา ตัวนี้ประมาณโลครึ่ง นะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารถจะเอาแบบหนักๆแพงๆถือไปทำไมแม่งโคตรหนัก สามีไม่ถือให้เลยนะ สามีบอกว่าโคตรหนักเลย แต่ถ้าว่าเป็นกระเป๋าใบนี้เบา แกไปจับแล้วเบา แกบอกใบนี้ฉันถือให้เธอได้ แต่ใบนี้ฉันไม่ถือให้เธอนะ มันหนักมากนะ แต่เราก็เสียดายอยู่นะ แต่เราก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ดูต่างหน้า นะ รถยังไม่พร้อมที่จะเอาไปบริจาค ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะหนักกว่านะ เพราะว่ามันมีของอยู่ข้างในแล้วไง ตัวนี้เบากว่า เพราะว่ามันมีแค่เงินที่สามีซื้อให้เป็นขวัญกระเป๋า สามีใส่ให้เป็นขวัญกระเป๋านะคะ อ่า ตรงนี้ วันนี้เราก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้เห็นเท่านี้นะคะ ว่า อ่ะ กระเป๋าที่เราซื้อมาจากเมซี่ เราอาจจะไปเจอในราคาที่ออนไลน์ที่ลดลงมาแบบฮวบฮาบฮวบฮาบอย่างเงี้ยนะ อ่า ก็ให้เห็นข้อแตกต่างกัน ถ้าเราไปซื้อที่ Outlet Store ราคามันจะถูกกว่า แต่มันเป็นของเกรด B แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราซื้อที่ห้าง ซื้อที่เดอะมอลล์ มันจะเป็นของเกรด A นะคะ นะ มันก็จะมีบางช่วงที่มันลดอย่างเงี้ย ที่มันตกเทรนด์ มันก็จะลดลงนะ โอเคทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โรสทุกวันทุกคลิปนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ บ๊ายบายค่ะ